สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ว่าจะมาแต่สายๆ เมื่อวานนี้เก็บเห็ดแล้วก็เห็นเห็ดไว้ใช่ไหม วันนี้ก็เลยมานะคะ ตามที่บอกไว้เมื่อวานว่าจะมาเก็บวันนี้นะคะ แล้วเราเห็นเห็ดเอาไว้เมื่อวานนี้เหลืองๆเนาะ เราจะเก็บตั้งแต่ปากทางเข้าไปเลยนะคะ เจอพี่ๆนายพรานหลายคนเลยวันนี้ เขาก็ทักเลยบอก เอ้า เธอยังเก็บเห็ดอีกเหรอ ว่างี้ บอกใช่ ฉันยังเก็บเห็ดอยู่ มันยังมีออเดอร์อย่างเงี้ย ฉันก็เลยมาเก็บ ฉันเจอเห็ดไว้ ฉันก็เลยมาเก็บ เขาบอก อ้าว เมื่อวานเธอก็มาแล้ว ฉันไม่เห็นเธอ บอก ฉันเห็นเธอทำงานกัน ฉันก็เลยเดินเลี่ยงๆไปทางอื่น นายพรานบอกว่า ปีนี้คนเก็บเห็ดป่านี้เยอะมาก เจอหน้าใหม่ๆก็เยอะ เจอคนไทยเยอะ เขาว่างี้ ปกติจะมีแต่ฝรั่งเยอะที่เนี่ย แต่ปีนี้เขาเจอคนไทยเขาบอก บอกใช่ เพราะว่ามันปากต่อปากเนาะ เขาก็บอกกัน บอกกันก็ คนรู้เรื่อยๆทุกปีเขาว่างี้ พี่ทาก กินซะ มาแต่หัวคลิปเลยนะ เขาบอกป่าอีกป่าหนึ่งเหมือนกันแหละ แต่ว่าก็เขาบอกว่าปีนี้มันน่าจะไม่มีเก็บแล้วแหละ เขาบอกให้ไป เขาก็บอกชื่อป่ามาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าป่าก็เดี๋ยวเราต้องไปหาเอาเอง เขาบอกมาว่าอยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องไปเดินหาแหละเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าถึงจะไป ก็เลยถามว่าเธอไม่เอาเก็บไว้เก็บเองบ้างล่ะ เขาบอกเขามี เขาเก็บไว้ทุกปีแหละ ว่าอย่างงี้ พาลูกไปเดินเก็บ ก็บอก แต่ที่เนี้ยไม่มาเก็บสักที มันไกลจากบ้านเขา เขาว่า ดูสิ เต็มเลย เล็กๆเล็กๆกำลังออก เอา <laughs> เฮ้ย นัว เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เฮ้ย ดีนะเป็นเห็ด ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่เป็นผลไม้แล้วก็คว่ำอย่างนี้เลย โอ้ย ไม่เก็บเด้อ โอ้ย มีทั้งตูมๆกำลังออกก็มี โตแล้วก็มี ดูนั่นน่ะ เห็นบ่เนาะ เต็มเลย นะ เดี๋ยวดอกเล็กๆก็เก็บไว้กิน อันที่จริง <laughs> เอาขากล้องยาวมาอยู่นะวันนี้ ถ้าเจอเยอะๆแล้ว มันสวย แล้วสถานที่คือพื้นมันตั้งได้ ก็จะตั้งกล้องเก็บให้ดูนะทุกคน แต่ไม่รับประกันนะจ๊ะ ว่าภาพออกมาจะสวยไหม เพราะพื้นที่มันเอียงไงทุกคน มันตั้งกล้องไม่ได้ มันไม่ใช่ป่าแบบพื้นที่ราบเนาะ หนาวหนาวนะนี่มา เต็มเลยเล็กๆเล็กๆเล็กๆนี่ นู่นน่ะขาวๆ เห็ดทั้งนั้นเลย นี่ เห็นไหมกำลังเกิดใหม่ เล็กเกินไป โอ้เห็ดอะไรเนาะมาเกิดใหม่ ปลายกันยา โอ้ยเนาะ มันจะหมดตุลาเอ้ยมันจะขึ้นตุลาแล้วเนี่ย ปลายกันยาแล้วนะจ๊ะ ทำไมถึงเพิ่งมาเกิดก็ไม่รู้ เกิดเหมือนเห็ดหน้าร้อนเลยอะ่ะ นู่น เห็ดมันดอกสีขาวเนาะ เห็ดปวกอีกแล้วนะ แต่มีดอกเดียวไม่มีเพื่อนนี่ เห็นไหม เสียงนก นู่นเห็ด แล้วก็อยู่ตรงนี้ <laughs> เห็นไหมเนี่ยทุกคน เห็ด ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมอะ ขอถ่ายรูปก่อนเด้อทุกคน ถ่ายรูปเสร็จก็เก็บ เหลือเชื่อมากเลยนะ เห็ดเดือนนี้ แบบเพิ่งออกเนี่ย ปกติปลายกันยานี่จะเก็บแต่เห็ดแบบฉ่ำน้ำอะนะทุกคน ฉ่ำน้ำแล้วก็เนี่ยจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยเนี่ย อมน้ำแล้วก็สีเหลืองจ้า แบบเนี้ยทุกคน แต่ตรงนี้มันใกล้น้ำไง มันก็เลยเหลือง น้ำเพิ่งลดมั้ง นกเขาเห็นเราเขาก็เลยร้องใหญ่เลย กำลังเกิดดูสิทุกคน เห็นไหม ยังเก็บไม่ได้ นี่ มาทั้งปุ้มเลย อันนี้เก็บได้ เอาแค่นี้ ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งที่เราเห็นไว้เมื่อวานนี้แล้วนะคะทุกคน อย่างที่บอกไปเมื่อวานนะคะว่า เห็ดป่าเนี้ยเขาจะขึ้นอย่างนี้นะทุกคน เนี่ยแล้วก็ห่างไป อย่างเงี้ย แล้วก็กระเถิบไปก็จะมีอีกตรงนั้นนะคะ ทุกคนเห็นไหม เขาจะไม่ขึ้นที่เดียวนะ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย มันจะมองเห็นไกลไปเลยนะทุกคน เนี่ยขึ้นแบบนี้เห็นไหม แล้วก็เนี่ยนะดูนะ เนี่ย เขาแยกกันขึ้น เขาไม่ขึ้นด้วยกันนะ เขาแยกหมู่บ้าน เรามองมาไกลๆจากฝั่งที่เก็บเมื่อวานเนี่ย มันก็เหลืองไงทุกคน <laughs> แล้วทีนี้มันก็เป็นดอกแบบตูมๆแบบเนี้ยสำหรับพี่ฝนมันสวยนะ แต่ว่าสำหรับทำคลิปเนี่ยดูมันเหมือนจะดอกเล็ก แต่จริงๆมันไม่เล็กนะทำไมบอกว่า โอ้ยทำไมพี่ฝนบอกว่ามันสวย เพราะว่ามันเป็นเห็ดตูมแน่ ใบไม้ร่วงกราวเลย เนี่ย ถ้าแบบนี้ทุกคนจะบอกว่าสวย เพราะว่ามันดอกใหญ่เนาะ มันก็สวยแหละ แต่ว่า พี่ฝนชอบดอกตูมตูม เนี่ยกำลังดีอันนี้ เนี่ยแบบเนี้ยกำลังเกิดใหม่เต็มเลย สวยๆ ดอกตูมๆตะมุตะมิเนี่ย อย่างเงี้ยเต็มเลยทุกคน เนี่ยเห็นไหมเต็มเลย เก็บไม่ได้ ได้แค่เนี้ย พี่อ้วน มีดอกเดียว ไม่อยากเก็บก็ต้องเก็บมันเสียดายดูดิ เห็นไหมเนี่ย มันไม่ไหวมั้งถ้าไม่เก็บอะ <laughs> แต่มันหนักอะแล้วก็ได้แค่ดอกเดียวนานๆเจอครั้งหนึ่งเนาะ เอาก็เอา นู่น นี่ ปีนี้ใส่รองเท้าเปลืองมากเลย 3 คู่แล้ว มันแตกทุกคน เนี่ย มันแตกแต่ตรงนี้ ที่อื่นไม่เป็นไรหรอก มันแตกแต่ตรงเนี้ย ตลอดเลย แล้วก็ข้างเดียวด้วยนะ อีกข้างหนึ่งไม่เป็นไร <laughs> ดู ต้องใส่รองเท้าบูท จะร้อนหรือหนาวก็ต้องใส่ เพราะว่าบางทีมันก็เป็นที่ชื้นที่แฉะ บางทีเราก็ป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรพวกนี้เนาะ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด เห็นไหมมันสีขาว อันนี้ตรงนี้มันแห้ง อึ๊บ มีพี่ๆถามมานะว่าเห็ดถังหนึ่งได้กี่กิโล มันตอบไม่ได้นะคะทุกคนว่ากี่กิโลมันไม่คงที่นะคะทุกคน แล้วแต่ว่าดอกเห็ด แล้วแต่วัน สมมุติว่าวันไหนเราเก็บเห็ดได้ดอกแบบนี้เยอะเนี่ย แบบเนี้ย มันก็จะได้น้ำหนักนะทุกคน น้ำหนักมันก็จะเยอะ ถังนึงก็จะได้ประมาณ 7 กิโล ถ้าเจอดอกแบบขาตันๆเนี่ย อย่างเงี้ย ก็จะได้ เอ้า พี่ทาก อยู่นี่ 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 เอ้า กินซะ เอ้า ก็จะได้น้ำหนักดีนะคะทุกคน แต่ถ้าขาอ้วนแล้วก็ตันแบบนี้นะ แต่แห้งนะทุกคน ก็จะเหลือประมาณ 6 กิโล <laughs> เห็นไหม เห็ดมันเกิดแบบนี้ ขึ้นไปแบบนี้ ห่างไป แล้วก็ห่างไปนู่น แล้วก็ห่างมานี่ แล้วก็ขึ้นไปนู่น เนี่ยมันจะห่างกันอยู่อย่างนี้ <laughs> มันไม่ขึ้นด้วยกันนะเนาะ มันก็เลยต้องได้เดินทั้งวัน เดินขยับขยับขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่ก็เอียง วางถังก็ไม่สะดวกนะ <laughs> ต้องเอาขาดันถังไว้ข้างหนึ่ง เดี๋ยวมันคว่ำอีก เสียเวลา ทุกคนมันจะเต็มถังแล้ว เดี๋ยวพี่ฝนเอาถังใหม่ไปใส่ก่อนนะ เดี๋ยวเอาถังนี้ไปใส่ มาเทใส่ให้มันเต็มซะ หัวแตกบ่ เอาถังมาบังฮ่มไว้ จั่งสิได้ถ่ายคลิปได้ <laughs> มันมองบ่เห็นดอกเห็ด แดดมันส่อง มองนี่ สิเก็บเอาไปใส่ให้เต็มคุแล้วจั่งจบคลิปจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ไปถ่ายคลิปใหม่ เอาถังใหม่ไปใส่ มองข้ามมาเหลืองๆ เมื่อวาน นี่ เป็นแผงเหลืองๆ น่าสิได้เบิ่งคลิปต่อไปละจ้ะ คลิปสอง เพราะอันนี้มันบ่ทันได้ไปฮอดจ้ะ เก็บแถวนี้น่าสิเต็มคุอยู่จ้ะ เก็บอยู่นี่ก็เห็ดงามอยู่ น่ะ เห็นบ่ หลายอยู่ พู้น แมงไต่หน้า โอ้ย นี่ เห็นบ่พี่น้อง คือเห็บนี่ แต่ว่ามันบ่แม่นเห็บ มันบินได้พี่น้อง แล้วมันก็มักเข้าไปในผมแหม ไปกัด กัดแล้วก็เจ็บเป็นตุ่มใหญ่ เป็นแผลเด้ คันหลายมื้อ ไปฮอดบ้านนี่แหละ มันต้องเอาผ้าโพกจ้ะ ผ้าโพกหัวแล้วก็ อันนี้ ใส่หมวก ข่อยปล่อยผมบ่ได้ดอก บ่แม่นบ่สระเด้ สระ มันก็เกาะคือเก่า เน่า อันนี้ได้ ดูสิ โอ้ย บานจน ได้เยอะละ เดี๋ยวไปเทรวมกับอันนั้นก่อน มันได้ถังหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาถังเปล่าไปเก็บคลิปที่สองค่ะ ได้แล้วล่ะ หนึ่งถัง แล้วมาเจอกันคลิปที่สองนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ ตามมาค่ะทุกคนจ๋า